ว่ากันว่าชีวิตที่ดีเนี่ยควรเริ่มต้นที่น้ำที่ดีนะแล้วก็น้ำที่สะอาดนะครับก๊อกน้ำตรงอ่างล้างหน้าตรงเนี้ยตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็มาบ้วนปากแปรงฟันล้างหน้าตรงนี้ทุกวัน ถ้าเกิดว่าน้ำตรงเนี้ยไม่ค่อยสะอาดเนี่ยอันเนี้ยแย่เลย และก่อนตัดสินใจสั่งอะไรมาใช้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตรุ่นให้ดีๆนะเพราะเครื่องกรองน้ำของ Philips เนี่ยมันมีหลายรุ่น ซึ่งดูภายนอกเนี่ยหน้าตามันก็ดูคล้ายๆกัน ซึ่งเครื่องกรองน้ำติดหัวก๊อกที่ผมเลือกมาใช้ตัวนี้เป็นของ Philips รุ่น AWP 3752 นะครับซึ่งกรองน้ำ Philips รุ่น AWP 3752 เนี่ยกรองน้ำ4ขั้นตอนนะครับ และสารที่กรองออกไปได้ก็คือเชื้อโรคนะฮะหินปูน สนิม คลอรีน แบคทีเรีย สารเคมีต่างๆ และกรองไมโครพลาสติกนะครับ เพราะก็มีเครื่องกรองน้ำของ Philips รุ่นอื่นๆนะที่หน้าตาคล้ายๆประมาณนี้แต่กรองได้เพียงแค่ 3 ขั้นตอน กรองหินปูนนะฮะสนิมเชื้อโรคแล้วก็คลอรีน ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปสังเกตดีๆเนี่ยราคาของกรอง 3 ขั้นตอนกับ 4 ขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลย เพราะถ้าดูแต่หน้าตาภายนอกอย่างเดียวเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันก็คงเหมือนๆกันคล้ายๆกันไปหมดแค่ราคาถูกกว่าจริงๆไม่ใช่นะ การกรองเนี่ยต่างกัน